ตำนานพระนอนกินเณรแห่งจังหวัดนครสวรรค์ โดยเรื่องสยองขวัญนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2460 ที่วัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ แต่ก่อนวัดแห่งนี้เคยเป็นวัดร้าง ต่อมามีหลวงพ่อรูปหนึ่งได้มาบูรณะวัดแห่งนี้ ชาวบ้านเนี่ยก็ค่อยๆทยอยกันมาทำบุญ และมีบางคนมาบวชพระและบวชเณรเป็นจำนวนมาก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเณรหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคนทีละคน ต่อมาพระผู้ดูแลโบสถ์ก็สังเกตเห็นว่า มีเศษจีวรขาดๆไปติดอยู่ที่ปากพระพุทธรูปองค์หนึ่ง และพระพุทธรูปองค์นั้นก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เหตุการณ์สยองขวัญนี้ก็ยังไม่จบ เพราะมีเณรหลายรูปหายตัวไปอย่างต่อเนื่อง เจ้าอาวาสมีลางสังหรณ์จึงวิ่งไปที่โบสถ์ และสิ่งที่ทำให้ท่านตกใจมากก็คือ พระพุทธรูปองค์ดังกล่าวจากตอนแรกที่เป็นท่ายืนอยู่ กลับเปลี่ยนเป็นท่านอนตะแคง และมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากๆ และพบเศษจีวรติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปองค์นี้อีก เจ้าอาวาสไม่รอช้าจึงทำการล้อมรั้วเหล็กรอบพระพุทธรูปองค์นั้น นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครหายตัวไปอีกเลย